สวัสดีครับ ช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้รู้หรือไม่ว่าเวลาที่เราจอดรถไว้กลางแดดประมาณครึ่งชั่วโมง อุณหภูมิจะขึ้นไปสูงถึง ห้าสิบ องศา และบริเวณคอนโซลหน้าอาจจะขึ้นไปสูงได้มากถึง เจ็ดสิบห้า องศา นอกจากจะเป็นอันตรายต่อตัวรถทั้งภายนอกและภายในในระยะยาวแล้ว ยังมีอีก แปด สิ่งที่เราไม่ควรเอาทิ้งไว้ในรถ โดยเฉพาะในหน้าร้อน
เงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่ง สุดยอดแห่งความคุ้มค่า อย่าง West Lake
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยล์จุดระเบิด สายหัวเทียน กาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
หนึ่ง โทรศัพท์มือถือ ถึงแม้ว่ามันจะสามารถทนความร้อนได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราเผลอลืมทิ้งไว้ในรถ และอุณหภูมิสูงจนเกินไป มันจะทำให้ตัวแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือเสื่อมได้ และถ้าเราทิ้งไว้ในเวลานานมากๆ อาจจะทำให้แบตเตอรี่บวม หรือว่าเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นได้ครับ หากใครยังพอจำได้ รถในช่วงปลาย เก้าสิบ จนถึง สองพัน ต้นๆ โดยเฉพาะในกลุ่มรถหรูครับ เขาจะมีโทรศัพท์มือถือติดตั้งมาให้ในรถด้วย แต่หลังจากนั้นก็ได้ทำการยกเลิกไป เพราะในต่างประเทศมีการรายงานว่าเกิดไฟไหม้จากโทรศัพท์มือถือภายในรถยนต์ครับ สอง ไม้ขีดไฟ และไฟแช็ก อย่างที่ทราบกันครับ ไม้ขีดไฟมีฟอสฟอรัส และไฟแช็กมีแก๊สอัดอยู่ในนั้นครับ ของสองสิ่งนี้มีความไวไฟสูงนะครับ ยิ่งเก็บไว้ในที่มีความร้อนนานๆ ยิ่งมีความเสี่ยงสูงเกิดการระเบิดได้ครับ สาม ขวดน้ำดื่มพลาสติกที่เราใช้ดื่มใช้กินในชีวิตประจำวันนะครับ ดูเหมือนไม่มีอันตรายแต่แฝงภัยร้ายแรงไว้ครับ อย่างแรกมันกลายเป็นเลนส์รวมแสงได้ครับ เวลาที่เราจอดรถตากแดดและทิ้งขวดน้ำไว้ บางเหลี่ยมบางมุม มันกลายเป็นจุดรวมแสงทำให้รถเกิดไฟไหม้ได้ครับ อย่างที่สอง สารเคมีที่เจือปนอยู่ในขวดพลาสติก โดยเฉพาะขวดขุ่น เวลาที่โดนความร้อนนานๆ สารเคมีที่อยู่ในขวดอาจจะละลายออกมาเจือปนกับน้ำที่เราดื่มได้ ทำให้เราได้รับสารพิษไปโดยปริยายเหมือนกับการตายผ่อนส่งครับ สี่ ขวดสเปรย์ต่างๆ หรือว่าขวดน้ำหอมบางชนิดนะครับ เพราะในของพวกนี้จะมีทั้งสารเคมีและแก๊สอัดอยู่ เวลาที่โดนความร้อนนานๆ อาจจะทำให้เกิดประกายไฟและเกิดการระเบิดได้ครับ ห้า แผ่นยางซิลิโคนกันลื่นที่เอาไว้วางบริเวณคอนโซลหน้ารถหรือคอนโซลกลาง แต่โดยส่วนตัวลุงไม่แนะนำให้เอาของไปวางบนบริเวณคอนโซลหน้ารถครับ เพราะเวลาที่เกิดอุบัติเหตุของอาจจะกระเด็นเข้าหน้าเราได้ อีกอย่างเวลาที่เราจอดรถตากแดดไว้นานๆ โดนแดดเผาบ่อยๆ วัสดุมันเสื่อมสภาพอาจจะทำให้มันละลายติดกับคอนโซลรถได้ครับ หรืออาจจะเสียรูปทรงอย่างที่เห็น อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ยึดมือถือแบบที่ติดกระจกหน้ารถที่เป็นซิลิโคนนะครับ เวลาที่เราใช้งานไปนานๆ แล้วตัวซิลิโคนเสื่อมสภาพ มันจะทำให้เกิดความเสียหายที่ฟิล์มหน้ารถครับ หก ยางลบดินสอ ของที่ดูไม่เป็นอันตราย แต่ทำร้ายรถคุณได้มากกว่าที่คิด เพราะในยางลบนั้นมีสารเคมีในกลุ่ม plasticizer ซึ่งถ้าโดนความร้อนจัดเป็นระยะเวลานานๆ ส่วนประกอบที่เป็นพลาสติกในยางลบจะละลายออกมาจนเกาะติดกับอุปกรณ์ภายในรถ ทำให้คอนโซลรถเสียหายได้ครับ เจ็ด ถ่านไฟฉายและแบตเตอรี่สำรองหรือว่า power bank เวลาที่เราทิ้งไว้ในรถนานๆนะครับ ตัวแบตเตอรี่จะเสื่อมเร็ว อายุการใช้งานสั้น และอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อรถได้ เพราะในถ่านไฟฉายและแบตเตอรี่จะมีสารลิเธียมไอออน ซึ่งเป็นโลหะที่มีความไวต่อความร้อน เมื่อเจอความร้อนสูงและนานๆ อาจจะทำให้เกิดการลัดวงจร จนทำให้รถเกิดไฟไหม้ได้ครับ แปด กล้องติดรถยนต์ ซึ่งสมัยนี้กลายเป็นของจำเป็นติดรถ เพราะว่ามีประโยชน์มากมาย แต่การเลือกซื้อมาใช้งานต้องคำนึงถึงคุณภาพของกล้องที่ใช้ และชนิดของแบตเตอรี่ที่ติดมากับตัวกล้องด้วยว่าเป็นแบบไหน ถ้าจำเป็นต้องจอดกลางแดดจริงๆ ถอดได้ถอดครับ อีกอย่างหนึ่งก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันและใช้ภายในรถ ยกตัวอย่างเช่น หูฟังบลูทูธหรือว่า iPod เพราะของเหล่านี้ก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ในอุปกรณ์เช่นเดียวกัน เวลาที่เราลืมทิ้งไว้ในรถและจอดตากแดดนานๆ อาจจะทำให้เกิดประกายไฟหรือเกิดไฟไหม้ได้ครับ แต่ถ้าเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงในการจอดรถตากแดดได้ โดยส่วนตัวลุงมีวิธีการแก้ไขง่ายๆ ที่สามารถป้องกันรถยนต์ของเรา ให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานในราคาไม่แพง ยกตัวอย่างเช่น ฟิล์มกรองแสง อย่าเห็นแก่ของถูกนะครับ ต้องเลือกของที่มีคุณภาพ ลดแสงสะท้อนป้องกันความร้อนได้ อย่างที่สองพรมปูคอนโซลหน้ารถ บางคนมองว่ามันไม่มีความสำคัญ แต่โดยส่วนตัวนะครับ ลุงชอบใช้งาน เพราะมันสามารถช่วยป้องกันความร้อนที่ตกลงมากระทบโดยตรงกับตัวคอนโซลรถได้ อย่างที่สองมันช่วยลดแสงสะท้อนจากกระจกได้ด้วยครับ และสำหรับบางคนที่ไม่ชอบใช้ม่านบังแดด ตัวนี้ช่วยได้ครับ สาม หลีกเลี่ยงการใช้แก้วหรือขวดพลาสติกภายในรถ โดยเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบแก้วหรือว่าขวดเก็บความเย็นแทนครับ เรื่องบางเรื่องกันไว้ดีกว่าแก้ ลองเอาไปปรับใช้กันดูครับ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ